อนุญาตเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดรบังอร เบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กล่าวต้อนรับเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมล ศรีวิกร ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกีฬาด้านยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ คุณโปรดปรานสมานมิตร รองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวย พลตรีธนพล ภักดีภูมิ ประธานสภามวยโลกมวยไทย มิสซอจิ ลากาดา Director of WBC University คณาจารย์ นักศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และสื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมงาน เอ็ม โอ ยู ในวันนี้ ในโอกาสนี้พวกเรามีความยินดีที่ได้ต้อนรับทุกท่านสู่พิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่าง การกีฬาแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ภายใต้คณะกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกีฬาด้านยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์
การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ส่งเสริมนักกีฬามวยไทยที่ประสบความสำเร็จระดับแชมป์ในจังหวัดนะคะ ภูมิภาคและประเทศค่ะ รวมถึงนักกีฬาดาวรุ่งที่มีศักยภาพ เพื่อให้มีโอกาสและการพัฒนาทั้งในด้านการศึกษาและกีฬา เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับเวทีโลกค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการผลักดันค่ะ และก็สร้างโอกาสให้นักกีฬามวยไทยได้เข้าสู่การแข่งขันในระดับประเทศและระดับโลกทั้งด้านกีฬาและอาชีพค่ะ
To develop Thai boxing athletes in terms of education, we will collaborate to promote and support.
เป็นเวลาอันสำคัญนะคะที่กำลังจะเซ็นแล้วนะคะ ก็เป็นพิธีการลงนามบันทึกข้อตกลงนะคะ ความร่วมมือสมาร์ทมวยไทยนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นพิธีการอันสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีภาคหลายส่วนมากๆเลยที่วันนี้เราจับมือร่วมกันนะคะ เพื่อพัฒนามวยไทยนะคะ ให้ไปสู่ระดับโลกเลย แล้วก็ให้โอกาสนะคะ นักกีฬาของเรานะคะ ได้มีการศึกษาด้วย แล้วก็ต่อยอดในอนาคตที่ดี ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็ให้ถ่ายรูปนะคะค่ะ เดี๋ยวทุกท่านร่วมกันถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะมีพิธีการอมอบของที่ระลึกเป็นลำดับถัดไปค่ะ นี่ก็เป็นภาพที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ครับขออนุญาตนะครับ ต้องครับ ครับ